เดี๋ยวเขาต้องมีโอ้ มีเทคนิคด้วยเหรอ
นิดนึงทำได้ไหมไหนอยากรู้อะว่า ใช้ได้ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะนี่นางงามเก่ายังทำได้ขนาดนี้เอาฝาครอบไหมคะจะได้สุกเร็ว
อย่า ดิบค่ะ ว้ายไม่ใช่ฝาอันนี้ฝาชี
อ๋อเหรอ คำถามสุดท้ายน่าจะต้องตอบด้วยความระมัดระวังอะค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวคุณผู้ชมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยิ่งสุขสโมสรค่ะนี่บ้านเดียนเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่คิดเลยคุณผู้ชมจะมาเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะเที่ยง 25 นาทีทางช่อง 7 HD ค่ะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีแขกมาหานะคะนี่เตรียมเวลา
ได้ข่าวว่าบ้านเดียนเองบ้านใครเหรอคะ
โอ๊ยตายแล้วแขกเดียนอยู่นี่เองค่ะคุณกบปภัสราค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ให้พูดต่อยหน่อยก็ไม่ได้กบเนี่ย
ไม่ใช่หนูก็นั่งแอบฟังนะคะบ้านเดียนเองค่ะ
นี่บ้านเดียนเองบ้านเดียนเองบ้านเดียนเองค่ะคุณผู้ชมคะ คราวนี้พูดสคริปต์ผิดไปนิดเดียวบ้านคุณกบปภัสราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราวันนี้ยิ่งศักดิ์ถือว่าเป็น VIP มากเลยนะคะเธอสวยเธอมีมงแต่สิ่งที่สำคัญนะคะชีวิตของสุภาพสตรีท่านนี้เธอเป็นซินเดอเรลล่าค่ะ
โอ้โห ดูยิ่งใหญ่ไฮโซ
ยิ่งใหญ่ไฮโซ
มาก
แต่ตอนนี้ไม่อยากคุยเรื่องอะไรมากรู้ว่าคุณกบเนี่ยจะต้องกินฝีมือเราแน่เราอุตส่าห์มาถึงเนี่ยเรายกครัวมา
ค่ะ ใช่สิคะ
ไปทำกับข้าวกันก่อนค่ะ
จะได้ทานอาหารอร่อยอร่อย
ค่ะ
<laughs> ไปค่ะไปค่ะ มาแล้วค่ะค่ะ
ก็ต้องออกตัวนิดนึงว่า ตำรับที่เอามาฝากคุณกบเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆแต่ถ้าไม่ชอบหรือว่าไม่อร่อยรบกวนคุณกบช่วยพูดว่าอร่อยได้ไหมคะ
ดีแล้ว <laughs> หนูเชื่อในฝีมือของอาจารย์ค่ะ
พูดแบบนี้กดดันนะคะเมนูวันนี้คือผัดกะเพราซีฟู้ดค่ะ
<laughs> เชื่อ ใช่อยากทานมากๆเลยคือหนูเป็นคนที่ทำอะไรทานง่ายๆอาจารย์ขาเพราะว่า
คุณกบดูนะคะ ยิ่งศักดิ์วนเนี่ยค่ะวนขวา3รอบ
ต้องมีเทคนิคใช่ไหม
ใช่เพราะวนขวานี่งานมงคลค่ะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> งานมงคลค่ะ
พยายามจะ present ตัวเองคิดว่าวันนี้มา cast ละกันเพื่อจะโชคดีได้เล่นละครที่ช่อง
แล้วนั่
7 ค่ะ
นค่ะนั่นแหละ
เอาละค่ะ
อ๋อนี่เขาต้องมีโอ้ มีเทคนิคด้วยเหรอ
นิดนึงกบทำได้ไหมไหนอยากรู้อะ
เดี๋ยวนะ
ไหนลอง
ทำไงอ่ะ
ใช้ได้ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
อย่าเดี๋ยวหล่นหมด
สวยนะคะนี่นางงามเก่ายังทำได้ขนาดนี้
เดี๋ยวหล่นหมด
ใส่พริก นะคะใส่กระเทียม
แล้วไฟเราต้องแรงไหมคะอาจารย์ขา
ไปอย่างนี้เลยค่ะมันไหม้ก็ปล่อยมันไป
เหรอ เหรอ
กะเพราสับ
อุ้ยหอมจังเลยกะเพราสับนะหอมมาก
<coughs>
นี่แถวนี้นะคนสุพรรณเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าอาหารกลิ่นขนาดนี้มีความฮัดเชยนี่นะคะพี่แสดงว่า
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ามีลูกสาวผู้ชายจะมาขอเป็นลูกสะใภ้เลยบ้านนู้นบ้านนี้ก็จะมาดู
ค่ะ กะเพราสับกระเทียมสับกระเทียมเจียวพริกขี้หนูผัดไปก่อน
หอมมากเลย โอ้ยหอมหอม
เริ่มหอมๆแล้วนะเอาละค่ะ
ใช่ หอมมาก
ซีฟู้ดนะคะมีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกค่ะขอใส่กุ้งก่อนกุ้งมันจะแบบแดงๆให้มันสุกก่อน
เป็นซีฟู้ดทะเล นี่ค่ะ จะออกส้มๆเนื้อถ้าสุกแล้วใช่ไหมอาจารย์ขา
ใช่อะค่ะค่ะค่ะผัดก่อนค่ะ
เลิศมาก
ใช่ไหมปกติคุณกบเข้าครัวเองไหมคะ
ใช่ค่ะมาเริ่มทำ <coughs> ฮัดเชยเห็นไหมล่ะค่ะ
ฉันว่าไม่จริงหรอกค่ะแม่ครัวอยู่แถวนี้ตั้งหลายคน
ไม่หนูจะทำอะไรที่หนึ่งคือทำง่ายๆค่ะจะไม่ได้ทำอะไรที่ยากอย่างเช้าก็จะเน้นเป็นเรื่องของข้าวต้มนะคะ
อ๋อเหรอคะ
คือตอนบ่ายแล้วที่บ้านจะมีแปลงผักอะค่ะหนูปลูกอะไรหนูก็จะเก็บมาทำตำน้ำพริกค่ะ
อ่าอุ๊ยยังสิ
ทำน้ำพริกแล้วก็ต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าผักที่บ้านจะมีอะไรทาน
อ๋อ ผัดต่อ
นี่
ขอใส่อันนี้ลงไปนะคะ
นะคะ
ปลาหมึก
ว้าวเลิศอ่ะเลิศอ่ะ
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
เลิศตัวใหญ่มากหอยใหญ่มากค่ะคุณขา
ขอน้ำตาลนิดหน่อยนะคะปกติใส่ไหมคะ
ค่ะ หนูไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ไม่ใส่
หนูไม่ใส่ผงชูรสค่ะ <laughs> อ่ะค่ะ
<coughs> ไม่มีผงชูรสค่ะ ซอสเห็ดหอมซอสหอยได้ไหม
ได้ค่ะพอได้นิดนึงค่ะ
นิดเดียวค่ะก็ทานอาหารแบบอย่างนี้กินลวกจิ้มแล้วกันค่ะ
<laughs> ไม่ใส่เลยค่ะ
อ้าวพริกไทย
อ๋อเหรอ ไม่น่าทานมากแล้วทานปลาหมึกมันเลิศอ่ะ
ไม่ใช
เห็นไห่มล่ะหนูบอกแล้วหนูบอกแล้วไง
ว่าขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะซอสนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แม็กกี้ใช่ปะ
ไม่เค็มไม่ทำเค็มใช่ไหมทานเค็มใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ทานเค็มแต่ส่วนใหญ่เน้นเป็นเกลือใส่เกลือ อ๋อเลิศ อันนี้เรารอใช่ไหม
แต่อันนี้มันจะรสจืดๆนะคุณกบจะทานได้เหรอคะ
ค่ะ ได้ได้แต่กลิ่นที่เราผัดตอนแรกก็ดูเผ็ดนะใช่
กลิ่นผ่านนะ หอมนะ
โอ้หอมมากหอมมากหนูพอทำทานได้แล้วก็ทานเองหนูก็ว่า
ค่ะ นี่กุ้งยังใสๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะดิบค่ะ
เอาฝาครอบไหมคะจะได้สุกเร็ว
ว้ายไม่ใช่ฝาอันนี้ฝาชี <laughs> คนละฝาค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ คนละฝาค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะ
นี่ โอ้ยหอมมากหอมมากหอมสุดๆเลยนะ
หอมใช้ได้เพราะว่ากะเพราสับกระเทียมสับกระเทียมเจียวและพริกขี้หนูพอผัดก่อนกลิ่นมันขึ้น
อันเนี้ยวิธีการ เครื่องเนี่ยเหมือนจะดูออกผู้ดีถ้าเป็นบ้านหนูก็คือกระเทียมหนูจะไม่ได้สับแบบนี้หนูใช้โขลกแบบแล้วก็ให้มันแตกแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อแบบแล่นใบหยาบ
ใช่ใช่แล้วก็พริกแล้วก็เบาๆแล้วก็โขลกด้วยกันแบบนั้นเลยค่ะจะไม่เป็นแบบนี้
ๆ ใส่ไปคุณกบค่ะเดี๋ยวยิ่งศักดิ์ขออนุญาต
จ๋า เพราะว่าไม่ได้ใส่หลายอย่างเอาเลยค่ะพี่อาจารย์ก่อนเลยค่ะ
ตัวเอง ลอง ก็โอเคอยู่นะ
นะ นะมันจะไม่เค็มไม่ทานเค็มทานเปรี้ยวกับเผ็ดแค่นั้นค่ะสองอย่าง
ไม่เค็มนะ ไม่เค็มไม่ทานเค็มโอเคค่ะ เปรี้ยวกับเผ็ดโอ้ตอนนี้ขนาดไม่ใส่น้ำตาลยังออกหวานนิดๆเลยนะเพราะว่าจากอาหารทะเลไง
เหรอ มาค่ะสุกเรียบร้อย
กะเพรากรอบเลยนะเทเลยค่ะเทเลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> อย่างนี้เลยเนาะ
อ้ายตายแล้
สวยงามมาก <laughs> เลิศจังเลยอ่ะ
ว น่ากินไหม ค่ะ
โอ้ยอ่ะชอบอ่ะสวยงามจังเลยดูตัวเองเก่งขึ้นมาทันทีเลย
<laughs>
<laughs> ในการทำอาหาร
กะเพราซีฟู้ดฝีมือคุณกบปภัสราเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันค่ะ
ค่ะ
ประทานโทษนะคะข้าวนี่ก็ปลูกตรงไหนคะเห็นว่าข้างหลัง
นาอยู่ข้างหลังค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ดำนาเองด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดำและเป็นหวาน
อ๋อใช้นาวาน
นะคะใช่ค่ะหวานนี่เป็นโบราณมากปีหนึ่งก็ทำ2 ครั้งอาจารย์ค่ะใช่
เหรอ อ๋อยังใช้วิธีหว่านอยู่
ยังเป็นวิธีโบราณอยู่แต่
ที่บ้านเลี้ยนไม่ต้องเลยค่ะข้าวที่บ้านของเดียนใช้ QR code อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ใครจะรู้ล่ะเธอสวยเธอเป็นนางงาม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เธอมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเธอก็มาอยู่กับธรรมชาติทำไมอะไรมันคือจุดที่ต้องคิดว่ากลับสู่ธรรมชาติได้ขนาดนี้
ใช่อ้าว นี่แหละชีวิตจริงเรื่องจริงของจริงไม่ต้องเสแสร้งเพราะมันคือความจริงเกิดขึ้นอยู่ดับไปสุดท้ายมันให้เราคิดเป็นว่าเราเลือกจะใช้ชีวิตแบบไหน
สา
สาธุ
ธุ ติดกันเทศค่ะ จริงหรือเปล่าตอนประกวดนางงามไม่ได้อยากประกวด
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตัวเองถึงได้นางงามล่ะ
คือ feel หนูเนี่ยคือหนูเริ่มประกวดนางงามมาตั้งแต่ครั้งตอนที่หนูอายุ16 17 แล้วเราก็ผ่านมาสัก
ค่ะ
2-3 เวทีเราก็เริ่มรู้ว่าเราได้เงินจากค่าสายสะพายไง
อ่า
มันเป็นสปอนเซอร์เราได้เงินตรงนั้นมาหรือถ้าเกิดว่าเราได้เราเวทีไหนเราได้เข้าไปติดรอง1รอง2เราก็จะได้เงิน
อืม
เงินสมัยก่อนมันมีค่าในชีวิตหนูมากเลยนะเงินก้อนนี้หนูเอาไปซื้อหม้อหุงข้าวเงินก้อนนี้หนูเอาไปซื้อตู้กับข้าวก้อนแรกหนูซื้อผ้านวม12ผืนจากด้วยชีวิตที่เราไม่เคยมีผ้าห่มเราหนาวหนูจนเป็นโรคกระดูกอะค่ะคือหนาวปวดกระดูกเลยก็ซื้อผ้านวมแบบนอน2คนนะเวทีแรกที่ไปพอได้ตังค์มานะไปขนที่คลองเตยซื้อมา12ผืนนั่งรถบขส.สีส้มกลับมาบ้านวางข้างหลังอะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เคยแล้วบอก
เออ
นั่งแล้วก็คือนั่งแล้วก็โทษนะคะนั่งแล้วก็อ้าอย่างเงี้ยแล้วก็จับไปอย่างเงี้ยคืนนี้อันนี้ คือไม่ให้ใครมายุ่งของเรา
อืม เออ
ขนมาก็ลงมาแจกเนี่ยคือวิถีชีวิตเราเป็นแบบนั้นเนี่ยนี่พอเราเริ่มโตขึ้นเราก็จะมีความคิดความอ่านอะไรของเราว่ามีวิธีการหาเงินยังไงก็เลยเป็นพี่เลี้ยงดีกว่าก็ได้ตังค์ไงตอนนั้นอะ
อืม แต่ตอนเป็นพี่เลี้ยงอะนางงามก็ไม่ได้แต่ตัวเองเป็นพี่เลี้ยงทำไมประกวด
เขาบอกว่าพอเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเขาไม่ให้ไม่หมายถึงว่าไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งกับนางงาม
ไม่ให้เข้าไปดูนางงามออกก็เลยแฝงตัวไปประกวดด้วยจะได้ไปดูนางงาม
เขาก็เลยบอก หนูบอกเฮ้ยหนูเป็นพี่เลี้ยงเขาแล้วหนูต้องไปอยู่กับเขาเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สมัยก่อนเวทีมิสเตอร์เคร่งมากระเบียบเยอะ
อ่าเราก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปประกวดกับเขาเลย
ใช่เขาก็เอาชุดมาเปลี่ยนให้หนูแล้วก็เดินเข้าไปแล้วหนูก็ติดคนสุดท้ายหนูหวังแค่เงินอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นไม่รู้ตัวหรือไงว่าตัวเองอะสวย
ไม่รู้เลยเพราะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลย
ทำไมแปลกนะฉันน่ะรู้ตัวฉันสวยแต่ฉันน่ะไม่ได้ประกวดเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ตอนนี้กบยังพอมีเส้นสายไม่ส่งฉันเข้ารอบนี้ได้ไหมอะ
หนูหาเวทีก่อนได้ไหม
พอเป็นนางงามเสร็จมงกุฎอะไรปัจจุบันเธอก็ไม่เก็บไว้เลยเหรออยากรู้มงเธอเอาไปไหน
อร่อยมากคือชอบ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยตอบคือยังไม่ได้กินข้าว
<laughs> อ๋ออร่อยเพราะหิวหน้ามืดค่ะ
ไม่ได้ แล้วหนูก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วยหนูก็รออาหารจากอาจารย์นี่แหละ
<laughs> ตายมาเอาสบายนะ
ใช่แล้วพอมันกินแล้วมันก็อร่อยแล้วมันหยุดไม่ได้เห็นไหม
อ่า
อาจารย์แอบหวานนิดหนึ่งนะ
ใช่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเห็นหรือเปล่า
ใช่
เห็นไหม
หนูว่าน่าจะเกิดจากตัวซอสนะ
ไม่ใช่ค่ะหอยแมลงภู
เหร่อ
หอยแมลงภู่เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาแกะออกมาเวลาผัดน้ำจากหอยมันจะออกคุณผู้ชมต้องระวังเวลาทำกับข้าว
ความหวานจากหอยเหรอ มันก็เผ็ดด้วยนะ มันก็เผ็ดด้วย
เผ็ดๆหน่อยๆ
ได้ขออีกคำเดี๋ยว
ตอบเซมงไปไหน
ขออีกคำหนึ่งก็ตอบเผ็ด
เอาไปจำนำเหรอ
ใครๆก็คิดอย่างอาจารย์นี้เลย <laughs> มันอยู่กับหนูมา21
<laughs>
ปีอาจารย์มันก็อยู่ในตู้โชว์ในบ้านเนี่ยแล้วเราอะเดินผ่านมันทุกวันเลยนะมองไหมอะมันไม่ได้มองถึงลึกขนาดนั้นมันก็มองว่าอ๋อมีของอยู่ในตู้โชว์เราว่าวันหนึ่งหนูก็ไปที่เขาค้อที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
อ่า ค่ะ
ก็ขึ้นไปกราบพระอาจารย์ปรามีตอนนี้ก็ยังอยู่ไม่ได้ว่าเราก็นั่งคุยเรื่องธรรมะกันนี่แหละคุยกัน
สนทนาธรรมกัน
ใช่สนทนาธรรมกันอนนู่นนี่ที่เนี่ยเขาจะเป็นวัดที่คนจะนำของมีค่าที่เป็นทองเป็นแหวนเพชรหรืออะไรต่ออะไร
เป็นของที่หวง
เป็นของรักของหวงจะนำไป
ซึ่งเป็นกิเลส
แล้วมันไปกินเลยแล้วทุกคนก็จะไปถวายวัดที่เนี่ยค่ะและท่านอาจารย์ท่านก็จะเก็บไว้แต่ถ้าอย่างเป็นเบญจรงค์ทุกคนจะเห็นว่าที่วัดเนี่ยท่านก็จะนำเบญจรงค์ไปจัดที่วัดทำแบบติดเป็นฝาผนังให้คนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากหนูก็บอกเนี่ยหนูมีมงกุฎคทาสายสะพายงั้นหนูมาถวายเลยได้ไหมเจ้าคะท่านบอกว่าตกใจบอกจริงเหรอบอกจริงค่ะเขาบอกกว่าจะได้มาเนี่ยคือแบบผู้หญิงทั้งประเทศไทยอ่ะในปีนั้นน่ะมันไม่คุ้มไม่แบบหนูไม่ได้ได้มาง่ายๆผู้หญิงคนเดียวที่จะสวยและใส่มงแล้วเป็นเวทีหนูบอกมันอยู่กับหนูมา21 ปีแล้วหนูอ่ะมีคุณค่าแต่ลูกหนูเนี่ยกำลังจะโตเขาไม่ได้มองเห็น
อืม
แต่หนูบอกว่าถ้ายังอยู่ที่เนี่ยวันหนึ่งหนูไม่มีลมหายใจมันก็ยังมีคุณค่าหนูก็เลยนำไปถวายเป็นเหมือนพุทธบูชาท่านก็เอาไปไว้ที่พระบรมสารีริกธาตุชั้น6แล้วก็เป็นมงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์แล้วก็มีคาถามีสายสะพายแล้วก็จะมีถ้วยขวัญใจช่างภาพถวายหมดเลยคือเราไม่ยึดติดละเราก็จะปล่อยอาจารย์หนูไม่อยู่เขายังอยู่
อนุโมทนาสาธุ
ใช่ไหมหนูมองว่าแล้วเสร็จห่นูก็มาบริจาคร่างกายไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วตัวเองเหลือแค่ลมหายใจกับที่เนี่ยเป็นอยู่แค่นี้
ใช ทุกคนเขาก็รู้คุณกบประทานโทษนะคะสามีก็รวยรวย
อ้าว
ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีชีวิตครอบครัวประสบความสำเร็จหมดเลยทำไมยิ่งศักดิ์ต้องถามว่าแล้วคุณกบถึงได้ทำใจได้เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
อยากมีอยากเป็นอยากได้แล้วก็ไม่อยากมีอะไรเลยอะไรมันคือแรงบันดาลใจให้คุณกบคิดว่าไม่ใช่ของสำคัญเลยในชีวิต
คืออยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีในวันที่เราอยากมีเพราะเราไม่มีเราเกิดมาจากคนไม่มีติดลบบางมื้อหนูยังไม่มีจะกินเลยบางมื้อข้าวพวกนี้ก็ต้องไปเช่าเขามาแม่ถูกเขาด่าถูกเขาว่าอย่างเงี้ยนั่นก็คือความอยากมีนั่นคือความมานะความเพียรที่หนูบอกว่าสักวันหนึ่งหนูจะต้องมีให้ได้ มันก็เป็นสโลแกนหนูอย่างหนูเคยอยากกินมะม่วงอย่างเงี้ยอาจารย์หนูก็ไปถูกเขาด่าหนูอยากได้ใส่เสื้อผ้าลูกไม้ไปวัดหนูก็ไปยืนดูเขาก็ไล่หนูออกไปแล้วในชีวิตเด็กหนูจะมีคำพูดว่าแล้วหนูก็จะชี้อย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะมาเอาเธอให้ได้สักวันหนึ่งฉันจะกินมะม่วงให้ได้คือเราเข้าใจเขานะคือเรายืนเขาก็ ขายไม่ได้ก็เราก็ยืนดูไงเพราะเราไม่มีปัญญาจะกินแล้วก็ยืนดูยืนมองโอ้โหราคาขนาดนี้ก็กินไม่ได้ไม่รู้จะกินได้ยังไงแล้วไม่มีปัญญาแน่นอนอะไรเงี้ยอย่างเสื้อเกินราคานี่หนูก็ไม่มีปัญญาเพราะหนูต้องทำมาหากินเรียนหนูยังต้องขึ้นไปตัดอ้อยถากหญ้าเอาเงินมาทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยสมัยก่อนตัดอ้อยอ่ะมัดหนึ่ง10 ต้นหนูได้อย่างมากสูงสุดนะ100 มัดได้30 บาทเด็กอย่างเราจะได้ขนาดไหนอาจารย์เด็กอย่างเราก็ได้ประมาณสัก50 มัดหนูได้ขึ้นไปเสาร์อาทิตย์ก็ได้15 บาท15 บาทแต่โชคดีว่าเขาอ่ะมีเมตตาเขาก็จะให้อ้อยเรามาควั่นหนูก็เอามาขายตอนเสาร์อาทิตย์
อืม อืมก็ยังได้เพิ่ม
นะ ก็ได้เพิ่มหรือว่าเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยงานหนึ่งกว่าเราจะได้แล้วก็หนูก็จะใช้วิธีหาเงินแบบนี้นี่คือความอยากมีของเราไงอยากมีเพื่อมาประทังชีวิตของเราให้อยู่รอดแต่เราไม่เคยทำร้ายคนอื่นเราทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยลำแข้งเราเองนะ เราก็อยู่รอดเราก็แค่บอกว่าสักวันหนึ่งเราจะกินมะม่วงสักวันหนึ่งเราจะมีเสื้อแบบนี้ใส่สักวัน
มันก็มีหมดทุกอย่าง
หนึ่งเราจะเรียนสูงสูงพี่น้องเราทุกคนต้องได้เรียนหมดลูกหลานเราต้องได้เรียนพอวันหนึ่งอ่ะเราถามว่ามีแบบเอ้ยจะมีถึงที่สุดไหมหนูไม่ได้มองว่ามันถึงที่สุดหรือสูงที่สุดหนูมองแค่วันนี้หนู มีกินมีใช้พ่อแม่หนูสบายพี่น้องหนูอยู่ได้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขวันนี้หนูสามารถมีเงินรักษาตัวหนูได้รักษาแม่รักษาทุกคนได้โดยที่ไม่ต้องลำบาก
อืม
สามารถอยู่ได้มันก็จะชีวิตเราจะกลับถอยหลังกลับมาเหมือนเริ่มต้นศูนย์ตอนเด็กเลยแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดติดที่เราหามาได้ทุกวันนี้เราก็กินแล้วก็ใช้ให้มันมีความสุขกับเรา ทุกอย่างที่เป็นความสุขของเราแต่จะต้องไม่เป็นความทุกข์สำหรับคนอื่น
อืม คุณกบซึ้งในเรื่องของพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติเองจนกระทั่งมีความสุขอย่างเงี้ย
ใช่
เคยถึงคิดถึงขั้นจะไปบวชไหม
ไม่จำเป็นต้องบวชคือเราถือศีลอยู่ที่บ้านก็ได้มนุษย์ต้องมีศีลถ้ามนุษย์ไม่มีศีลมันจะใจหยาบกายหยาบเขาถึงสามารถจะที่จะฆ่าคนได้นั่นคือไม่มีศีลมีศีลข้อหนึ่งมันยังยั้งคิดยั้งทำแต่ก็เป็นความยั้งคิดยั้งทำที่น้อยมากอะมีศีลไปอีกสักข้อหนึ่งมันก็จะมีมากขึ้นอ่ะ
เออ
20% 30% คือมีศีลให้ครบไม่ต้องไปถึง8หรอกคือมนุษย์อย่างพวกเราอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างน้อยเราอยู่ที่ไหนมันก็จะมีพื้นฐานในตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
อืม แต่เมื่อกี้ยิ่งศักดิ์มาเดินนะคะนั่นก็แปลงผักผักกวางตุ้งมั้ง
ใช่ค่ะ เป็นกวางตุ้งไทยกับกวางตุ้งไต้หวันมีต้นหอมแล้วก็มีมะเขือกำลังออกค่ะพริกนั้นเพิ่งเริ่มไอ้นี่เก็บไปแล้วมะละกอมีมะม่วงแล้วก็อันนู้นกำลังลงบวบกับฟักอยู่ค่ะกำลังขึ้น
เออ เรียนเห็นก็ดู เหรอคะ
คือแปลงทุกอย่างเนี่ยมันจะหมุนเวียนและสามารถกินได้ตลอดทั้งปีไม่อดไม่อยากอาจารย์
เออประทานโทษนะคะ
ค่ะ
เรียนก็รู้นะคะที่มีคนมีก็ปลูกกินไม่กลัวใครเขาว่าเค็มเค็มไม่ใช้เงินสักบาทหนึ่งเลยเหรอคะซื้อเขาก็ได้ไหมอ่ะ
หนูว่าหนูไม่ได้เค็มนะแต่หนูมองว่าหนูมีความสุขกับการที่หนูได้ทำคืออย่างเงี้ยหนูไม่ได้ฉีดยาเลยอาจารย์
อ่า
เดี๋ยวนี้ข้างนอกเนี่ยเราไป
ซื้อเขาก็ฉีดยา
ล้าง เราไปซื้อเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าหนูเคยเทียบกันนะทำไมว่าฟักหนูบวบหนูลูกไม่สวยเหมือนเขาลูกไม่ยาวเหมือนเขาทำไมถั่วหนูก็ป้อมๆแค่เนี้ย คุณหนูไม่ได้ฉีดยา
อืม
ทำไมหนูไปซื้อตลาด
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วกินไม่หมดก็เผื่อแผ่คนอื่นเขาด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ มีแค่นี้ ใช่ค่ะ ญาติพี่น้องหนูก็มาเก็บไปทานได้หมดเลย
อ๋อ
แล้วหนูก็เก็บทานแล้วหนูก็ไปทำให้พระใส่บาตรแกงส้มบ้างต้มจิ้มน้ำพริกบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็หนูก็จะนั่งมองอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าตื่นมาวิ่งออกกำลังกายใส่บาตรเสร็จก็มานั่งดูว่าวันนี้เราจะกินอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเดินไปหยิบมาแล้วก็เมื่อก่อนนี้คือเรามีไก่ไก่ก็ถ้าช่วงหน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยไข่แล้วเราก็จะให้ชาวบ้านไปแต่มาอีกรอบหนึ่งคือมีนา
เอามาเลี้ยงใหม่
ก็เอามาเลี้ยงใหม่แต่ก็จะเลี้ยงน้อยแล้วก็
ที่นึงกี่ตัวคะมาครั้งหนึ่ง
รอบที่แล้ว100 ตัว
อู้100 ตัวเก็บไข่วันตั้งกี่ฟอง
หนูก็จะดูอีตัวไหนไม่ไข่จะตีไม่หนูจะตี
เชือดเลยอุ้ย
<laughs> อาจารย์คะ หนูจะตี
<laughs> อุ้ยตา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 ย
อาจารย์หนูเป็นคนที่เลี้ยงไก่หนูก็คุยกับไก่นะ
เด็ เอาแล้วเราก็ไม่กินไก่ที่เราเลี้ยงใช่ไหม
หนูไม่ทานอย่างนั้นนะคะหนูก็
เหรอคะ
จะอยู่กับเขาหนูก็จะคุยหนูว่าตัวไหนไม่ยอมไข่นั่นไหนพูดมาสิวันนี้มันหายไปกี่ฟองกี่ฟองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
หน้าตีนักนะพวกเราเนี่ย
ค่ะอ๋อแล้วเขาก็จะไข่เลย
ก็จะเป็น เขาบอกว่าให้เพลงฟังเพลงเขาก็จะไข่เขาบอกว่าให้คุยกับมันเยอะๆมันก็จะไข่ให้เราใช่แล้วมันจะอารมณ์ดีใช่ค่ะ
อ๋อไข่อารมณ์ไก่อารมณ์ดี อารมณ์ดีคุณกบคะไปยังไงมายังไงถึงได้มาเป็นเจ้าแม่ละครช่องเจ็ดสีคะช่อง 7 HD
เขาเป็นช่อง 7 HD ใช่ค่ะ
ตายฉันโบราณนะช่องเจ็ดสี ท
ทีเพื่อคุณ
ีวีเพื่อคุณ
<laughs>
ฉันจำแต่เด็กเลยนะทำไงไปยังไงถึงได้มาเป็นเจ้าแม่ละครช่องนี้ได้ล่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะใช้คำว่าเจ้าแม่หนูยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกอาจารย์แต่ด้วยพื้นฐานเนี่ยหนูก็เริ่มมาเป็นผู้จัดของช่อง
ค่ะ
7 ตั้งแต่ประมาณเกือบจะสัก 20 กว่าปีมาแล้ว
อุ้ยนานนะ
ทำเรื่องแรกนั่นคือเรื่องForget Me Not อย่าลืมฉัน คุณพีทกับคุณแอนนั่นคือเรื่องแรกที่หนูมาทำก็ตอนนั้นทำอยู่กับพี่ตุ๋ยมฤดี
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันด้วยกันทำด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็ทำมาอยู่ได้สักพักหนึ่งก็มาแต่งงานไงพอแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เอกก็เลยบอกว่าให้หยุดก่อนแต่ตอนนั้นก็คุยกันว่ายังไม่ได้อยากมีลูกอยากเที่ยว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในร่างกายที่เราสมบูรณ์นะไปไหนมาไหนเราสุขภาพเราดีอะไรเงี้ยก็พอไปสักพักหนึ่งแกบอกเฮ้ยไม่เอาละมีลูกเหอะอะไรประมาณ
ค่ะ
<laughs> คือจะมีแล้วเรียกพี่เอกอายุเยอะเหนืออายุน้อยเพราะห่างกัน16
อืม
ปี
ค่ะ
มันก็เลยเป็นดิวอย่างนี้มาอ่ะเอามีก็มีก็ตัดสินใจพอจะมีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าเราท้องสาว
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปตรวจสุขภาพฉันก็จะมีปัญหาว่าต้องฉีดยาเพิ่มที่ตับอะค่ะอีก3 เข็ม
อืม
เหมือนว่าหมอบอกว่า
อืมให้ร่างกายแข็งแรง
คือ เขาบอกว่าต้องให้หนูร่างกายแข็งแรงแล้วต้องไปเพิ่มยาเขาก็มาฉีดที่ตับเดือนละเข็มมันก็ใช้เวลายืดเวลาไปก็จนกระทั่งมีน้องพอมีน้องตัวนั้นก็คือหยุดเลยหยุดไปประมาณจนน้องเหนือได้7
<clears throat>
ขวบอะถึงได้ย้อนกลับมาทำใหม่
มาทำละครใหม่
แล้วก็เลยกลับมานำเสนอละครใหม่ผู้ใหญ่ท่านก็รักแล้วก็เมตตาก็คือให้ทำ
ตอนนี้มีละครที่แบบรอฉายที่ช่องเจ็ดไหมคะ
เรื่องผีเสื้อสลับลายค่ะ
ผีเสื้อสลับ
ใช่
ฉายเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
คือถ่ายจบเรียบร้อยแล้วคือแนวละครของหนูเนี่ยคือเป็นภาพชัดเจนคือดราม่า
อืมร้องห่มร้องไห้
ใช่จะเป็นจะตายร้องผมว่าพ่อทิ้งลูกกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยแหละดราม่าเน่าๆเนี่ยแหละของหนูเลยค่ะ
เหรอคะ ถ้าเรื่องต่อไปนะคะด่าทอกันเจ็บปวดตบตีกันสุดฤทธิ์อย่าลืมเรียกหนูนะคะ
<laughs>
คุณกบก็ยังสวยสวยทำไมไม่เล่นเป็นนางเอกซะเองแล้วไม่ต้องจ้างใครล่ะคะ
อันนี้เลยเป็นยายแล้วค่ะ
<laughs> แต่จริงๆก็เล่นใช่ไหมคะกลับมา
เล่นเล่นแต่ว่าน้อยมากอาจารย์ค่ะ
เหรอ
ก็คือหมายถึงว่าเราจัดด้วยแล้วเราก็เป็นเหมือนเป็นโค้ช acting ให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีเวลาทำมันจะเหนื่อยมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้จัดเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆมันบริหารหลายอย่างอ่ะ
ค่ะ คำถามสุดท้ายน่าจะต้องตอบด้วยความระมัดระวังอะค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ภาคภูมิใจอะไรกับช่อง7คะ
ที่นี่คือบ้านหนู
ช่อง7คือบ้านของกบประภัสรา
ช่อง 7คือบ้านของหนูเลยค่ะเรามีอะไรเราสามารถคุยกับพ่อบ้านเราได้คุยกับแม่บ้านเราได้สามารถบอกเหตุผลบอกอะไรได้เขาก็ยังโอเพนทุกอย่างให้กับเราเขาอุ้มชูเรา เขาดูแลเราไม่ว่าแต่อะไรเขาก็จะคือรักเราอะนี่คือความภาคภูมิใจของหนูแล้วก็เป็นความสุขของหนูหนูก็ถึงมองว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่นี่ก็ยังเป็นบ้านมีอะไรเล็กๆน้อยๆหนูจะเป็นคนให้เกียรติเจ้าของบ้านเสมอ ถ้าจะต้องมีความรู้สึกว่าจะต้องเหมือนว่ามีใครขยับก้าวออกมาหนูต้องไปถามเจ้าของบ้านเสมอว่าอนุญาตหนูไหมคะหนูจะส่งสารทุกครั้งค่ะไม่เคยมีที่จะเดินออกไปโดยที่ไม่บอกไม่ได้เราเป็นเด็กเราต้องมีสัมมาคารวะเราต้องมีมารยาทในการทำงานแล้วก็ต้องอยู่อย่างนี้และสิ่งที่อยู่มาทุกวันนี้ก็คือทุกครั้งเนี่ยเราก็ไม่เคยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะเมตตาเราแบบนี้มาตลอด
ค่ะ
ไม่ว่าอุปสรรคจากปีที่แล้วมาปีนี้เราก็ต้องยอมรับเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราเจออะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะเศรษฐกิจบ้างในแวดวงเรามีละครตอนนี้มันจะหายไปไม่หรอกยังไงมันก็ยังคงอยู่เราต้องร่วมต่อสู้ไปด้วยกันไม่ใช่พออันนี้ปุ๊บแล้วมาทิ้งกันในเวลาที่ทุกคนมันมีความทุกข์เหมือนกันแล้วเราทิ้งเขาไปอ่ะมันไม่ใช่
ใช่ เออ มันไม่ได้รักกันจริง
มันไม่ได้เกิดจากความรักมันเกิดเป็นธุรกิจอ่ะ
เข้าใจเลย
แต่อย่างเราอย่างเงี้ยเรามีความรักองค์กรเรารักเรารู้ว่าเราก็ต้องต่อสู้ไปด้วยกันแล้วอดทนไปด้วยกันดีกว่าหนูก็จะมองอย่างนี้หนูถึงบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของหนูหนูก็เลยมีความสุขหนูก็เลยอยู่ไม่ได้ยึดติดหนูก็ทำงานให้ดีให้มีเรตติ้งทำงานของเราออกมาให้ดีเจ้าของบ้านเขาก็รักเราเขาก็เมตตาเราทุกครั้งไม่ว่าจะมีอะไรเขาก็จะมองถึงเราเฮ้ยเขาทำงานดีงานเขาไม่มีปัญหาเรตติ้งเขาก็ดีงานเขาก็โอเคหมดแล้วเขาก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับเราเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
หนูก็มองแค่นี้ถ้าเราดีอ่ะทุกอย่างมันก็ดีหมด
นิยามคำว่าความสุขของกบปภัสราคืออะไรคะ
ทุกครั้งที่ตื่นเช้ามาแล้วหนูมีลมหายใจหนูก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็หนูจะทำทุกอย่างให้มีความสุขที่สุดไม่เคยมีนิยามเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่า หนูมีแต่วันนี้ แค่นี้นี่คือความสุขของหนู
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ง่ายๆเลยอะค่ะ
อยากได้ของที่ระลึกอีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
จริงๆว่าจะไม่ให้อ่ะเพราะเราให้ใจกันมาแล้วไง
ไม่ได้เราขอจานเพิ
ขอจานไม่เอาห่รอ
มคืออย่างนี้ค่ะอยากได้จานเนี้ยไปแปะที่ครัว
ค่ะ
พอหยิบจานมาดูผัดกะเพรารวมทะเล
อืม นะ
อร่อยจังเลยกบปภัสรา เป็นที่ระลึกในครัว
อืม
เพื่อวันหนึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเปิดร้านอาหารแล้วยิ่งศักดิ์ก็จะแปะ
ไปใช่ไหมเมนูนี้นะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเมนูผัดกะเพรารวมทะเลจานเดียวกับที่คุณกบปภัสราเคยกินนะคะอะไรเงี้ยโอเค
<laughs> ได้เลยค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ผัดกะเพรารวมทะเลอร่อยมาก
อร่อย อร่อยมา ก
ปภัสราเตชะไพบูลย์กบ
<laughs> รัก
รักนะคะให้ดูสิขอต้อนรับคุณกบปภัสรานะคะเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรค่ะและวันนี้นะคะจะยิ่งศักดิ์มีขนม
<laughs> อาจารย์ อา
เป็นฟรุตเค้กสูตรอร่อย ให้คุณป๋าทานชิ้นบางๆกับน้ำชามะตูมหรืออะไรก็ได้นะคะ
อืม ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการย้อนหลังของเรานะครับได้ทางโซเชียลมีเดียทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับถ้าเป็น YouTube แล้วก็ยิ่งศักดิ์ Food TV นะครับและอย่าลืมเว็บไซต์นะ www.yingsakfood.com ยิ่งสุขสโมสรพบกับคุณผู้ชมทุกวันศุกร์เที่ยง 25 นาทีทางช่อง 7 HD วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณกบลาคุณผู้ชมนะคะ ติดตามละครเรื่องต่อไปเรื่องอะไรนะ
ผีเสื้อสลับลายค่ะ
ทางช่อง 7 HD เราสองคนลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยได้จานแล้ว
ค่ะ <laughs>
พอข้าวใส่ถ้วยเสร็จอาจารย์จะให้ใส่ไข่ลงไปในนี้
ทำไมถึงต้องใส่ไข่
ไม่ชอบใส่ไข่เหรอข้าวผัดใส่ไข่
เปลี่ยนเป็นใส่ใจแทนได้ไหมครับ
<laughs> Love you งานเยอะแบบนี้แล้ว แบงค์ดูแลสุขภาพยังไงอ่ะ
แล้วมาเจอกันนะครับ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ มาฟังคำรักหวานๆจากพระเอกศรรามกันนะครับ